ค่ะสวัสดีค่ะลุงปอค่ะ
อ่า หวัดดีหวัด
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ดีหวัดดี
ค่ะ
ะ
ค่ะมันนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับลุงปอเนาะคะเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ลุงปอเป็นสิฝันจังใดกะให้ลุงปอนี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะ คุณลุงฝันจังใดคะ
ช่วงฝันนี่มันก็ ฝันมาได้ไปเที่ยว
ค่ะ
ไปเที่ยวในงานนี่แหละจักเป็นงานอีหยังก็คนได้ได้
ค่ะ
มางานหมอลำก็คือเวทีอัน คืออยู่ศาลาแท้ก็จังว่า เวทีเพิ่นน่ะ
ค่ะ
หวนมันสิเป็นตาเบิ่งแนวนี้ว่ะ ได้ มา บ่เบิ่งหัวดอกสิออกเมื่อ เฒ่าหนึ่งแล้วว่า ท่านออกเมื่อ เฒ่าเราใส่ ชุดขาว ใส่กระเบนอันแค่หัวแหลมๆนั่นหน้าขาวๆ
อืม ค่ะ กระ
อันนี้เราเลยว่า
กระเบนหัว
บ่เอาตัวเด็กเราว่า หวยเอาอยู่แล้วกันพ่อให้ว่า
ค่ะ
เราก็เลย มาหมุนให้เบิ่งว่า หมุน ถ้าพ่อสี่ตัวไรก็อยู่หันเด้อเราว่า ถ้าก็หมุนหมุนหมุน
ค่ะ
หมุนก็ หยุดจ้าเลย อีหยังเด็กอิหยังคือเลี้ยงกันดี
ค่ะ เลขตัวอะไร
ห้าสี่สามด้วย เลี้ยงกันเลย
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สามเรียงกันแบบงาม
เออเลี้ยงกันเลย เอาเด็กมันมาหยุดแล้วก็สี่เลย
อืมข้าวหมุนบ่ค่ะคุณลุง
นี่ละแล้วว่า ฮะ
ข้าวหมุนบ่
เออเขาหมุน
หมุนแล้วว่าคันอยากซื้อตัวใดก็ให้ลุงปอนี่สี่เด้อ จังสี่บ่
เล่าที่สี่ให้เบิ่ง
แล้วสี่ให้เบิ่ง
เออ นี่แล้วว่า
ค่ะ
แล้วก็สี่ ได้สามตัวนะ
ก็ไม่ ก็ไม่หยุดอยู่ห้าสี่สามเนาะ
เป็นตัวสีหยังคุณพ่อ
เออ เขาก็จักเป็น สีเหลืองหรือสีแดงก็บ่แดงจักออกจังเลยดอก
แต่ว่าสีสีแดง
ออกจางๆบ่
ออก
แดงอยู่แต่ว่าบ่เข้ม
จางๆบ่เข้ม
อ๋อ ผู้เพิ่นมาบอกนี่เพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้ชายบ่คะ
ผู้เฒ่า มันคือเฒ่าโบราณ
อืมผู้เฒ่าโบราณ
ใส่ใส่เสื้อผ้าแนวใด
ใส่เสื้อผ้าชุดขาวเลยใส่กระเบนอันนี้ ชุบหัว
แหลม
แหลมๆปลายแหลมๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นสิผู้เดียวกันกับมากระซิบบอกบ่คุณพ่อ
ก็บ่ฮู้
เสียงคล้าย
ตอนนั้น
แล้วล่ะ
คลึงกันบ่
บ่ผู้นั้นยังว่าบ่เห็น
บ่ว่าเสียงไหมคะ
บ่สิ
เสียงนี่คนละเสียง
โอ้แสดงว่าคนละคนเนาะ
ๆค่ะ
คนละคน
แต่ว่าตัวมารอบนี้แต่งชุดขาวมาเลย
บัดนี้ เออสิหมุนอีกชุดสองเอาอีกบ่แล้ว เอาอยู่
ค่ะ
เอาสองตัวนะ แล้วก็หมุน หมุนก็หยุดจึกโลด
ค่ะ
นั่นเอาว่าเบิ่งเอาแล้ว
ตัวใดพอ
เจ็ดเก้า
อืม
สองตัว
จังว่า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เออแต่ว่าเลขออกแล้วสิออกอีกตัวคืออยู่
แต่งตัวนี่เพิ่นแต่งตัวคล้ายๆรุกขเทวดาบ่พ่อ เป็นเทวดาบ่คันว่ามีแหลมๆขึ้น
คือ เออคือโหนเฮา
โอ
แหกห้น้าขวนนี่หนาใส่สูทขาว
โอ้ใส่ชุดสีขาวๆแบบนั้นเลย
เออ
เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นเพิ่นอิหยังล่ะคุณพ่อแนวนั้น
จังว่าว่า
เป็นเทวดา อื
จักเป็นแนวใดคือเทวดาบ่แนวนั้น
ม ค่ะ ก็สิเป็นไปแบบทำนองนั้นล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม จังว่าคือเด็กบ่มาแท้จังว่าว่า
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกแนวนี้เนาะ
เออเพิ่นนั่นบอกแนวนี้
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังคุณพ่อถ้าว่าเจ็ดเก้าออกแล้วก็เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็กันหนึ่งเก้าไว้ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออกันกันไว้ก็ดีคือกัน
เพราะว่าคือคือคุณพ่อว่าเจ็ดเก้าออกแล้ว
ค่ะ
ก็บ่แน่ได้มัน
เจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
มันมันผ่านมาหลายงวดอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะค่ะ
ะ
ผ่านมาตัวเก่าอีก
ค่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าก็
เออ
บ่ต้องถิ้มตัวเก่าเนาะแต่ว่ากันหนึ่งเก้าไว้นำเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เออ แม่น แม่น
บัดนี้คุณพ่อไปเที่ยวงานนี่ไปกับไผ
ไปผู้เดียวนั่นติ
ไปผู้เดียวไปจนสิมาแล้ว
เออ เออว่าสิมาแล้วได
เพิ่นผัดเอิ้นไว้ก่อน
เพิ่นบ่ได้เอิ้นบัด
ค่ะเห็นตัวเลขทั้งสองรอบแล้วคุณพ่อเว้าจั่งใดกับเพิ่นบ่
โอ้ยไหลเด็กแล้วเมื่อแล้วพอว่ะเมื่อก็มาที่แล้วว่ะ
อืม
ให้แล้วก็เมื่อตัวแล้วว่ะ
ค่ะ ซื้อเอาในเด้อเพิ่นก็บ่ว่า
บ่บ่ว่าแต่ว่าว่าโอ้เด็กนั้นมันคือสีอันจังซี่มันสิออกอยู่ให้อยู่บ่จังว่าว่า
ค่ะ บ่แน่เด้คุณตา
เออ
แต่ว่าเพิ่นว่าให้แล้วก็เมื่อติเพิ่นว่า
เออ
แสดงว่าเพิ่นให้แล้วเนาะเนาะคุณพ่อเนาะ
สิซั่นตั่ว
เพราะว่าเพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะ
เออเพิ่นให้เป็นตัวเลข
ตัว ตัวสองตัวนี่ก็จางๆแดงๆคือเก่านั่นล่ะ
คือเก่า
อืมก็สิว่าแดงจึ่งครึ่งเลยก็บ่แม่นแต่ว่าแดงอยู่
เออมัน อืม มันเห็นสัตว์หมดทุกตัว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าว่าเด็กมันคือเลี้ยงจั่งซี้มันสิออกอยู่บ่จังว่า
วงล้อที่เพิ่นใช้หมุนเลขนี่เป็นจั่งใดเกาะคุณพ่อ
ลักษณะของวงล้อเนาะ
ค่ะ
ลักษณะมันมันมันสิเป็นอืมลูกกรงจั่งใดดอก
คือหล่อเจียนบ่
เออ
โอ้ ค่ะ
เป็นลูกกลม
แล้วหมุน
แล้วก็มีลูกบอลอยู่หั้นแบบออกฉลากเลยบ่พ่อ
มันบ่เป็นลูกบอลมันเป็นตัวเลขเรียงเลยนะ
เลข โอ้ ตัวเลขในหั้นหมายถึงว่ามันชี้ไปใส่ตัวเลขลูกศรน่ะบ่
ค่ะ
เออ
พ่อ
เพราะว่ามันพวกนี้เราหมุนไปปั๊บมันก็แล่นเรื่อยแม่นบ่ซั่น
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดมันหยุด
หยุดไปอยู่ตัวเลขตัวนั้น
เออ
อ๋อ
ตัวเลขเรียงกันเลย
เรียงกันเรื่อยๆจั่งซี้ติ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
อ๋อค่ะ
แต่ก็ว่ามันสิโอ้ยเรียกจังนี่คือแนวนี้คือบ่เป็นตามักแท้ว่า
ค่ะ อ๋
ค่ะ
แต่ว่าความฝันของลุงปอหรือพ่อปอนี่ก็สุดยอดเนาะค่ะเนาะ
อ
เออโอ้ยจังว่า
มาติดตามฝันยามใดนี่เป็นโตเป็นตนค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ตีบ่ได้แปลยากเนาะคุณพ่อเนาะ
เมื่อขึ้นมายัง นั่งคิดอยู่เลยว่า
ค่ะ
มันสิออกอยู่บ่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เสียงเด็กม่วนนั่นล่ะ
โอ
ค่ะ
ค่ะ
บ้าน้นี้บ้านนี้เพิ่นถามเพิ่นว่าเอาบ่สองตัวเพิ่นว่าบ่
เออ
ก็ว่าเอา
เอาเถอะ
เพิ่นก็หมุนอีก
ค่ะ
หมุนอีกรอบสอง
อืม ค่ะๆ
มาก็บ่หยุดจะคือเก่าก็แสนสองโตนี่สิแบ
มือเพิ่นก็สิหยุดปั๊บ
อืม
เออ
ก็เห็นเจ็ดเก่าเนาะ
แม่นมันสิลงอยู่บ่เจ็ดเก้ามาเจ็ดแปดอีกซะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ ก็ซื้อขึ้นซื้อลงกันไว้ก็ดีเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ กันไว้ก็ดีคือกันล่ะตัวนั้นให้ไปจับเอาโลด
ค่ะ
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 เฮ็ดจังได
สามตัว
เออ
ก็ตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออตัดเลนหมุนเอา
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นหมุนเอา
ความฝันของคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็บ่มีแหล้วก็มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อปอหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้ท่านผู้ชมกับพ่อปอของเราโชคๆหมานๆค่ะขอบคุณค่
อ่าให้เอฟ ซี
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
มีโชคมีห
ะ
ค่ะ
มานเด้
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงปอเนาะค่ะเนาะห้าสี่สามเจ็ดเก้าค่ะ กันไว้ก็คือหนึ่งเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ซึ่งลุงปอหรือว่าคุณพ่อปอเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นผู้ชายผู้เฒ่าค่ะเอิ้นมาเบิ่งเลขค่ะท่านผู้ชม หมุนวงล้อให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะก็ลูกศรชี้ใส่เลขห้าสี่สามแล้วก็ เจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชมกันไว้ก็คือหนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะลุงปอเพิ่นเห็นเลขที่ลูกศรชี้ใส่ก็คือห้าสี่สามแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอกะขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอกะขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ